สวัสดี วันนี้วันที่ 22 22 เดือนสิงหาคม 2568 มื้อนี้มาติดตามโครงการเลี้ยงปลาในนาข้าว อายุครบ 1 เดือนพอดี 1 เดือนกับ 1 วัน เดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ต้องให้อาหาร เห็นเงียบๆ เงียบๆ เงียบๆ นี่ฝนก็ตก มันเติมน้ำให้ มื้อหนึ่งก็สูบน้ำไว้ พอมีน้ำปลาก็สดชื่น เดี๋ยวเบิ่ง สังเกตเบิ่ง บ่ทันเห็นคัก อ๋อ นี่ น่าสิโตประมาณจักส่ำนิ้วโป้นิ้วชี้นี่ล่ะวะ เสียงมันดิ้น น้ำหลายมันก็อันนั้นดี ได้ยินแต่เสียง บ่เห็นโต อายุครบ 1 เดือน หลังจากที่มื้อเอามาจากประมง มื้อที่ไปซื้อ ครบรอบ 1 เดือนพอดี ปลา 5,000 โต เห็นตัวใหญ่ส่ำใด น้ำหลายเพิ่นก็กระจายกันอยู่ มื้อนั้นน้ำน้อยๆ เพิ่นก็อยู่แถวๆ นี้แหละ ตัวก็สิน่าประมาณจักท่อนิ้วชี้แล้ววะเนี่ย เบิ่งตามลักษณะการดิ้น ฝั่งตะวันออก เดี๋ยวจักหน่อยสิไปฝั่งตะวันตก ตอนนี้ก็มาอยู่ทางฝั่งทางทิศใต้ ให้อาหารไป โอ้ บ่อนให้อาหารบักหลายหนึ่ง ว่าเดี๋ยวมันอาหารปลาอยู่ จนมันอิ่มหมดนี่ ก็แล่นขึ้นมากินทางพี้คือกัน เพราะมีน้ำ เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งโน้น แถวนี้มีบ่ นี่คือกัน นี่คือกัน ตัวใหญ่ขึ้นนะ จำฮอย มีทั่วเลยบัดนี้ น้ำหลายเพิ่นก็ขึ้นมาหลาย เดี๋ยวย่างไปมุม ปกติน้ำน้อยมันสิไปรวมกันอยู่มุมพุ้น นี่ล่ะครบรอบ 1 เดือนของการเลี้ยงปลาตะเพียนในนาข้าว ขนาดไซส์มันจากส่ำปลาซิว ตอนนี้ก็น่าสิส่ำปลาซิวอ่าว ส่ำปลาซิวอ่าว บรรยากาศท้องนา ของวันเสาร์ 22 สิงหา เด้อ เด้อ ผมนี่ สงสัยมันกระจาย เห็นอยู่ สงสัยเพิ่นขึ้นไปทางเทิงครับ บ่หลายปานใด สงสัยขึ้นไปทางเทิงพุ้น มีอยู่ เดี๋ยวจะเดินอ้อมไปตามทางนี่ละบัดนี้ โอ้ย ตัวใหญ่หรือปลาข่อบัดนี้ มันขึ้นมากินเขานี่ ปลาตัวใหญ่หรือมันเป็นปลาข่อ เบิ่ง โอเค อันนี้เดินของทางทิศเหนือแปลงเลยนี่ เดี๋ยวส่องแถวนี้เบิ่ง เผื่อมันมี มีอยู่คือกัน มีอยู่คือกัน แต่ว่าบ่หลายแถวนี้ หย่อมน้อยๆ หนึ่ง หย่อมปลาข่อหรือหย่อมปลาตะเพียนบุ ซอกนี่ก็มีอยู่คือกัน เอา เบิ่งซอกนี่บัดนี้ ซอก สงบ มีอยู่บ่หลายกี่โตอยู่ซอกนี่ แต่มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่ แสดงว่ากระจายกระทั่วไฮ่นาอยู่ เดินไปอีก เดินไปอีกจักหน่อย ว้าย เบิ่งแถวนี้เบิ่ง ซอกนี่ก็มีอยู่ มีอยู่คือกัน แล้วมันก็กระจายอยู่ทั่วแหละ